โอเคครับ
ตอนนี้ผมรออยู่ทางข้ามไปดอมเอ้ยข้ามน้ำไปดอมนะ บันไดฝั่งเอ้ยทางข้ามผ่านด้านล่าง
ได้ตามไป
สมัคเกอร์โบสครับ
ใช่ใช่ใช่
กำลังไปครับ
เอาคันพุง
ไปรู้สแคป
ยังคาใจอยู่เลยใครไม่อยู่ใต้แพลตฟอร์ม ไปดูครับ
ไปอย่างตายหาอีกกูเศร้าแล้วตึม
ล่วงแล้วผมนอนเลยงั้นนะตายต้นเกมไม่เอานะ
เดี๋ยวผมวิ่งไปเคลียร์บนนะคุณมอส
กำลังวิ่งไป รถไฟป้อมรถไฟอ่ะป้อมสะพานอ่ะ เอ้ยไม่ได้ไอดอปเหรอไม่ได้ไอดอปเหรอ
ไอ้ดอกมาละ ไอ้ดอกมาละอืม
โอเคโอเคงั้นรอไอดอปกันแล้วแหละ
airdrop ตรงไหนแล้วครับ
ตรงที่เพื่อนยิงอ่ะมันเดินตรงที่เพื่อนยิงกูเลยอ่ะ
อ๋อ ถ้าใครเจอ stim อะไรก็ยกให้ผมเลยนะครับเมตตา บินเข้าเขตนี้ต้องปล่อย flare ด้วย
เฮ้ย มีคนข้ามน้ำมา
อ้าว
ฮะ
ทางไหน
ทางฝั่งฟานักเกอร์ทางฝั่งฟานักเกอร์
เยียบ กำลังไปครับ
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
ทางออกไกลๆอยู่ตรงไหนไม่รู้
ตายหนึ่ง
เฮ้ยใครยิงอะไร
มากี่คนแล้ว
มีอีกตัว ตายอีกหนึ่ง
อยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่ในคุณมอส
อ้าว
อยู่ตรงทางข้ามน้ำฟานักเกอร์มันอยู่ด้านล่างผมมันอยู่ด้านล่างผมอยู่ผมถ้าเกิดคุณมาจะถึงผมก่อน
ผมวิ่งมาละอยู่หลัง โอเคโอเคผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้ว
แต่มันน่ะอยู่ต่ำกว่านั้นมันอยู่ต่ำกว่านั้น
เราวิ่งไปตรงรถไฟอ่ะ
มันอยู่ต่ำกว่านั้น
โอเคโอเค ได้ได้ได้
อันนี้ผมนะ
เพื่อนยิง
ผมอยู่ใกล้กว่า
มันยิง ผมตายเหรอ
ไม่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 ผมอยู่ใกล้กว่ามันไม่เข้าชาร์จผม
อยู่แล้วอยู่แล้วนะ
กำลังไปกำลังไป
มาแล้ว
หนักอะไรวะเนี่ย
ใช่ปะ
ตาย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 มันตายแล้วมันตายแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้ตอนนี้ได้สามตัวแล้วตอนนี้ได้สามตัวแล้ว
ไปฮิวเลยไปฮิวเลยหลบไปฮิว
คำที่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 
ใครยิงวะ
เสียงผู้ไม้ซ้ายใครเสียงผู้ไม้ซ้ายครับ
มอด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 
ใครวิ่งขึ้นมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มอด
โอเค
เพื่อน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 
มอดมอด
แปลว่าหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วไปคุณมอสไปฮิว
ผมขึ้นไม่ได้เว้ยเฮียแม่งอยู่เต็มเลยตรงนี้เนี่ย กูนั่งรอเพื่อนอยู่ดีๆก็มีคนมาหาถึงที่ไอ้เฮียรักกูจริงๆเอ้ยเก็บกะ
ไปมากูหลบเลยเฮียกูหลอนละ ไปละ
นึกว่าเพื่อนตกใจหมดเลย
มีใครอยากเก็บ airdrop ไหมมีเกาะอันนี้อยู่
อ่ะ
อะไรวะเกาะสี่เกาะ
ได้จ้ะ
ผมกำลังขับ
สี่ใหญ่รัสเซีย
เฮ้ยไอ้นี่ป่ะครับไอ้ บัคเกอรี่
ไม่ใช่เกาะสี่เกาะสี่
ผมวิ่งไปเอาผมจนอยู่
มีอะไรให้ผมเอากลับไปขายบ้าง
มีอาหารด้วยหมวกอันท่าควายควาย
มียาไหมครับ
M80 อูซี่ไม่มีนะ
ขอ M80 นะครับ
มี RD ด้วย RPD
ไหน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 ขอดูหน่อยนะครับ
ผมไม่ได้เก็บอะไรไปเลย
นี่ AirDrop ซื้อมาจากไหนครับ
นี่ตลาด
ขอดูศพหน่อยสิคุณภู
ได้ได้ไป
เขามีอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวผมครบให้
ขอบคุณที่
โอ้ย
เฮ้ย
มันยิง
ผมเอาขอมียูชาก้าหน่อยแล้วกันผมส่งเฟซ
อยู่ข้างกำแพงข้างกำแพงข้างกำแพง
ผมวิ่งไปสมทบแบบ
ขวามือละมันไปขวามือละ
อ่ะตรงผมหรือตรงไหนครับ
ข้ามแพงไหนคุณ
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม
ขึ้นบนสะพานไปแล้วขึ้นบนสะพานไปแล้ว
มาป่ะครับ อ๋อฝั่งเราเหรอ
สะพานเหรอ ไปโซ่ก่อน
มันตายมันตายมันตาย
ไม่ตาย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 
ไม่ตายเหรอ ตายเหรอ
ตายตายตายอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริง
อ๋อโอเคโอเคครับ
ผมเจ็บหนักผมเจ็บหนักผมเจ็บหนัก
เหี้ยผมมองมันไม่เห็นวะ แม่งก็ช่วยยิงหน่อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ยังเคลียร์ยังเคลียร์ยัง
น่าจะเคลียร์แล้วผมเจ็บหนักผมเจ็บหนักผม
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมวิ่งมาผมวิ่งมาผมวิ่งมา
เจ็บหนัก
กลับไปจุ่มต่อ
ไอ้เหี้ยผมรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปตามเลยเผื่อต้องซ้อน
เสียวเลยเมื่อกี้ครับ
เชื่อมันมาอีกตัวเหรอเนี่ยไอ้สัตว์แสดงว่ามันตีสี่อะดิ
มันมาอีกตัวใช่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่ไปทำอะไรมา
เกือบตาย
อ๋อ
โอ้โหเจ็บสองเลยที่ว่า
เออ
ใช่หาตัวมันไม่เจอดิไม่ใช่หรอก
อุ้ย MRE ผมขอส่ง quest นะ
เอาเลย
ครับ
MRE Ready to eat
โอ้
ใช่ใช่ครับ
อย่านั่งโคกคากโคกคากกันอยู่สองคนเนี่ย
ข่าวดีมากเลยเมื่อกี้เนี่ย เออ
โอ้ RPD ใครเอาไหมครับเอาไปเลย
ขออูซี่
โอ้ย ไปพอ ช่วยสู้ดีกว่า
โอเคเรียบร้อยแล้วตรงนี้
เดี๋ยว
แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยเว้ยเลย
มี quest ต้องส่งอูชาก้าด้วยครับ
แล้วประเด็นคือผมลืม reload กระสุนเว้ยเฮีย
เออ
ลืม reload magazine
โอ้โหยิงหมดไป
เพื่อนข้ามเพียเพื่อนข้ามเพียร์โบทไปยัง
63แม็ก
ยังไม่ได้ข้ามยังไม่ได้ข้าม
ยังอยู่ใกล้ๆอยู่เลย
โอเคโอเค
ดีนะพกเข็มเขียวมา
ไอสัตว์มีคนข้ามมาอีกคนนึงไอเฮีย
ถึงปะเนี่ย
สมัครโบสครับ
มาอีกแล้ว
มีที่เดิมเลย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 ด้านล่าง
สมัครโบสอยู่ตรงไหนตรงไหนครับ สมัครโบสเหรอ
ใช่ใช่สนักเกอร์บอส
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไปครับ
มีคนข้ามมาอีกตัวหนึ่ง
ก่อนเลยนะ
กูถอยแล้วไอเฮีย
มามามาผมเองผมเองผมเอง
เข้าไม้ต่อที
กำลังร้อน
อุ้ยเข้าหัวกูเลยเข้าหัวกูเลย
ยัดลูกก่อนไม่ไหวละจะหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่
ข้ามไปยังข้ามไปยังอยู่ฝั่งนู้นได้ป่ะอยู่ฝั่งนู้น
ไม่รู้ว่าผมเห็นมันกำลังข้ามมาตอนแรกอะ
มันยิงผมแล้วไอ้สัตว์
อะ
ผมเออ
ตายห่า
เหี้ยตีห้าเนี่ย5 ชน 5
เอาเรื่องอยู่นะอย่างนั้นนะ
มาดีสัตว์ยิงหัวกูไม่เข้ากันเงี้ยแหละไอ้หนุ่มกูใส่หมวกห้ามาว่ะ
ไปอยู่บนสะพานครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ผมผม
สองคน
โอเค
มีสองคนอยู่บนสะพานนะ
ไม่ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยน้องมาเผชิญโชคนี่ว่าไอ้สัตว์
แล้วเพิ่ง
ผมได้ยินเสียงคนเดินแล้วนึงนะ ใครอ่ะเฮ้ยเหี้ย
ไหนเนี่ย
เอ้านึกว่าเพื่อนกลับตรงหลังเราครับรางรถไฟ
อะไรอะไร
โอเคมาข้ามมา UF ใช่ไหม
ตายเหรอ
มันมาจากด้านหลังเรา มาจากบิ๊กเลสครับเอ้าผมนึกว่าเพื่อน
ไม่
ตายใช่ไหม
ผมตายผมตายมันมองหน้าผมผมนึกว่าเพื่อนเมื่อกี้
อยู่ตรงคอนเทนเนอร์ปะมันอยู่ตรง
ตายตรงไหน
อ่า ผมตายตรงศพที่รูทศพเก่าพี่มอสที่อยู่ข้างบนตรง
กูอยู่ตรงไหน
เฮ้ยใคร
สะพานอะ
อยู่กลางใครอยู่กับตรงนั้นเนอร์ไอ้รถไฟอ่ะเขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
มัน เวล 54ครับ
รถไฟเขียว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 หลังเซเว่น หลังป้อมอะรถไฟเขียวหลังป้อมอะ
มันวิ่งออกหลังมันวิ่งออกหลัง มันไปเข้าบิ๊กเลสมันไปเข้าบิ๊กเลสอันนี้เพื่อนยิงอันนี้เพื่อนยิง
นี่คนยิงใช่ปะ
ถ้าใครใจดีฝากดัม G36 ผมหน่อยนะครับ
ผม
เออ
มาจากทางสะพานนะ เข้าไปเลยไปแล้วใช่ปะ
อืม
มันน่าจะเข้าบิ๊กเลสไปแล้ว
ใช่มาเข้าไปเลยไปแล้ว เข้าไปแล้วไอ้ร่องอะ
มึงมานี่ดิไอ้เฮียมึงมานี่ดิเย็ดแม่
มีการยืนมองหน้าผมเมื่อกี้ว่าเพื่อนผมก็ไม่กล้ายิงไง
เข้าไปแล้วมันไปทางบิ๊กเลสมันอยู่หน้าบิ๊กเลสแล้ว มันเข้าบิ๊กเลสไปแล้วยิงไม่ทัน
เอาไงจะเอาสุดมาเลยเหรอ
เหลือตัวสุดท้ายใช่ไหม
เอาปะล่ะ เอาผมก็ไม่ผมได้หมดอะผมพร้อมอะ
ตัวสุดท้าย
ผมอยู่ตรงผมเอง เอาใช่ไหม ได้เลย
ไอ้เอ้ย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 ไอ้นมไม่ทำอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโผล่นะมามันโผล่นะมา จัดการมันหน่อย
ตายเฮียโดนก
สวยสัตว์
ู
จะยิงกูไอ้ห่า
เออ
เหลือสามคนแล้วเหรอ
คุณคุณภูไลฟ์คุณภูมันบอกว่ามันหยุดการถ่ายทอดสดมันคืออะไรวะ ค้าง
ก็ defense เวลห้าแฟ
Just let us pass and you'll be spared.
อ๋อตกใจ
Just die already! Goddamn Ruskies!
ตะโกนด่ามันด้วย
เออ
Bastard!
อือหือ พี่มอสครับศพตรงที่พี่มอสเคยรู้อะตรงสะพานบนปาก
เฮีย
G36 เลยนะครับ
อ่ะฮะได้ได้ได้
เออศพเพื่อนไปไหนบ้างอะผมช่วยเคลียร์มาไม่มีอะไรเลย
ผมศพอยู่ตรงสะพานเลยครับ ตรงทางที่ลงสมัคเกอร์โบนะครับ
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวเก็บไปให้
พวกเฮียนี่มัน
อันนี้
ร้องไห้เลยผม
ไอ้เฮียนี่น่าจะมาเฟ้งยิงคนเฉย
ทิ้งมันหนัก
คุณมอสตายปะตายไหม
ๆไม่ตายไม่ตายไม่ตายรอดรอดรอด